สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญจีนนะครับ ซึ่งเหรียญจีนที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้ให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับ มีราคาสูงถึงเหรียญละเฉียดล้านบาทเลยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็คอยชมคอยฟังรายละเอียดในคลิปนะครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเหรียญจีนนะครับ ที่เราพอจะรู้หรือว่าอาจจะได้พบเจอหรือว่าอาจจะมีอยู่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญจีนแบบนี้นะครับ แบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญจีนนะครับ ที่เรายังพอที่จะคุ้นตาอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะมีนะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมเป็นเหรียญจีน ก็เป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ ก็เป็นแบบที่หาง่ายอยู่นะครับ ยังราคาถูกนะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ แบบที่มีราคาหลักพัน หรือว่าหลายๆหมื่นก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเหรียญที่ราคาเฉียดล้านก่อนนะครับ แต่ผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับเหรียญหยวนซื่อไก่ที่มีราคาแพงนะครับ ราคาหลายหมื่นนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับก็มาพูดถึงเหรียญจีนที่มีราคาเฉียดล้านบาทก่อนนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนนั้นชมภาพครับ เห็นไหมครับก็ชมตามภาพเลยนะครับ ผมก็ได้ขึ้นภาพให้ชมแล้วนะครับ ทั้งสองด้านของเหรียญแล้วนะครับ ก็จะมีแต่ภาษาจีนเลยนะครับ บนเหรียญนะครับ ก็ให้สังเกตตามภาพเลยนะครับ ผมก็จะไม่บรรยายเยอะนะครับ คลิปยาวนะครับ ก็ให้สังเกตภาพเป็นหลักเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีอยู่นะครับ ก็นำมาเปรียบเทียบได้เลยนะครับ กับภาพเหรียญจีนที่มีราคาแพงเหรียญละเฉียดล้านที่ผมได้ขึ้นภาพให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็นำมาเปรียบเทียบได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ได้มาทำคลิปให้ความรู้นะครับเผื่อเพื่อนๆมีอยู่นั้น อาจจะคิดว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีราคานะครับ อาจจะนำไปขายเหรียญละห้าบาทสิบบาทนะครับ ก็เพื่อนๆดูตามภาพเลยนะครับ เผื่อมีอยู่หรือว่าเผื่ออาจจะได้พบเจอภายในวันข้างหน้านะครับ ก็สามารถนำมาเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ถ้าว่าเป็นแบบภาพเหรียญตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ดูณขณะนี้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ ราคาเฉียดล้านนะครับ แต่แน่นอนครับเหรียญที่มีราคาแพงนั้นก็อาจจะมีเหรียญปลอมได้นะครับ ก็เป็นว่าก็ชมตามภาพเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่หรือว่าจะได้พบเจอนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ หรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้พบเจอก็ฟังไว้รู้ไว้เพื่อประดับความรู้เราก็ได้นะครับ ว่าเหรียญที่มีราคาแพงเฉียดล้านก็มีนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ